คือในช่วงเดือนประมาณเดือนตุลาคมพฤศจิกาธันวาที่ถึงนี้นะครับ นักวิชาการแล้วก็การคาดการณ์สภาพดินฟ้าอากาศ จะเกิดลานีญาขึ้นมาโดยเฉพาะยิ่งจะเกิดผลกระทบมากๆในพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นนะครับภาคใต้เองจึงเป็นพื้นที่เป้าหมาย ที่เราจะต้องป้องกัน เหตุที่เกิดจากฝนตกมากหรืออาจจะมีพายุเข้ามาตอนนั้นด้วย ดังนั้นนะครับนโยบาย 10 มาตรการที่ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณได้เสนอเข้าไปในครม.ตอนนี้นะครับภาคใต้ถึงคิวที่ต้องป้องกันอย่างแท้จริง โดยเฉพาะยิ่งการขจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำหรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่มีน้ำท่วมบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นที่หาดใหญ่นะครับหรือแม้กระทั่งที่นครศรีธรรมราชตรัง นะครับหรือพัทลุงนะครับในบริเวณทะเลสาบสงขลาจึงเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ต้องร่วมกันป้องกัน ภัยน้ำท่วมที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ร่วมมือกันนะครับ